รู้สึก happy กับตัวเองมากแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์เอากี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยหนูเต็มร้อยพี่หนูบอกเลยว่าหนูเต็มร้อยเพราะว่าไม่หนูไม่ได้เปลี่ยนอะ ความเป็นตัวเองยังอยู่
ค่ะ
เราให้ดูคร่าวๆด้วยว่า happy ไหม
โอ้ยหนู happy มากค่ะ
เป็นไงบ้างผลตอบรับจากหลายๆคน
เอาคนใกล้ตัวเลยสามี
ว่าไง
สามีบอกโอ้ baby ฉันมีเมียเด็ก
แน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W กันค่ะ
ตรงนี้ แหละ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับ
นี่ตรงนี้ก็จะสวย
ไหนเดี๋ยวดูข้างใน
คุณ สุนารีราชสีมานะคะ
เราจะมี
ค่ะ
หลังจากได้ทำการผ่าตัดของทางโรงพยาบาลศัลยกรรม W ไปเป็นเวลากี่วันคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่เนี่ย
น้องปั๊บ
1 เดือนใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยสวยอยู่ตา
ใช่1 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ คือความคล้อยของผิวหนังอะทั้งหมดเลยที่เห็นก็คือใต้ตาเห็นไหมหนังตาเอาหนังตาก่อนเนาะช่วยดูนะ
นี่หนังตาข้างนี้คิ้วข้างนี้ของหนูนะพี่ที่ว่ามันตกมาจนมันกด ขนตาแล้วมันจิ้มตาน้ำตาไหลตลอดคือข้างนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้เหมือนกับว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่อยากจะให้ดูชัดๆเลยนะให้ดูชัดๆเลยนะจะเห็นว่าหน้าสองข้างของศูนย์นะเขาไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
คือข้างเนี้ยยกแต่ข้างเนี้ยสุดเห็นป่ะ
ข้างนี้สุด ทั้งแถบเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าดูกันชัดๆก็คืออันนี้หนูลองคว่ำหน้านิดนึงดูชัดๆก็คือว่าข้างขวาของเขาเนี่ยมันตกเยอะ
ค่ะคุณแม่
พี่
จนทำให้คิ้วเขากดลงเห็นป่ะ
มันสุดถึงขนาดหน้าผากหนังหน้าผากมันยังไม่เท่ากันเลยเห็นโอ้ยพี่โทษสิ
ใช่หนังหน้าผากตรงเนี้ยมันก็ยังไม่เท่ากัน
เห็นไหมมันก็ต่ำกว่ากัน
ค่ะ
ใช่หน้าเด็กสวยมากๆสวยมากจริงๆใช่ฮะ
ค่ะ แต่มันยังบวมอยู่นะคุณหมอบอกว่าการที่จะบวมมากบวมน้อยอยู่ที่ผิวของทุกคนด้วยเรื่องช้ำก็เหมือนกันนะคะช้ำมากช้ำน้อยเหมือนผิวคุณหมอถามว่าคุณสุเวลาเดินชนอะไรผิวเขียวง่ายง่ายไหม หมอสุบอกว่าไม่เลยค่ะหมอนอกจากเอามาทุบหนูเท่านั้นแหละถึงจะเขียว
ผิวเขาดีอย่างที่คุณหมอบอกจริง
ผิวดีมากแม่
ค่ะ
ผิวไม่เขียวไม่ช้ำตอนนี้แต่ความบวมยังคงมีอยู่นี่ขนาดความบวมยังมีอยู่หน้าเขายังหดไปตั้งเยอะนะให้ดูกรอบหน้าเลยกรอบหน้านี่คือแบบ
ชัดมากแม่
เป็นตัว V ค่ะแม่
ขนาดนี้ยังบวมอยู่นะแต่กรอบหน้าชัดมากนะถ้าหายบวมเนี่ยจะดูซิว่ามันจะคมแล้วมันจะ เป็นมิติอ่ะเป็น
คือพอใจมากไม่คิดว่าแผลมันจะขนาดนี้
พอใจมากเนาะ
พอใจมากๆพี่ปุ้ยหนูพอใจมากหนูไม่คิด
โอ้ดีขอบคุณมากเลย
คือตอนแรกหนูกะว่าหนูฟื้นตัวมาหรือหนูเปิดหน้ามาหน้าหนูจะเป็นกระด้งนะ แบบ
บวม
แต่ปรากฏว่าโอ้มันไม่บวมไม่ช้ำอ่ะถือว่าน้อยมากแบบโอ้โหแบบ
อันนี้คือดีมากบอกเลยว่าทันแน่นอนทันวันที่18แน่นอนทันวันที่18นะสวยทันสวยทันแน่นอนแล้ว
แล้วแผลแบบ
ไม่มีใครทำได้ขนาดนี้นะอันนี้จากประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่มานะแต่ที่นี่ทำได้
ใช่ครับ
ทีมแพทย์ของเราทำได้เพราะทีมแพทย์ของเราเป็นศัลยแพทย์ตัวจริงค่ะนะคะ
ถ้าเผื่อใครมีปัญหาอย่างมิสุก็เข้ามาปรึกษามา consult คุณหมอได้นะคะมิสุแนะนำที่ W ค่ะเพราะว่า ตั้งแต่ก้าวเข้ามาก็เหมือนครอบครัวแล้วจริงๆนะเขาโฟกัสสิ่งที่เราต้องการเขาจะถามให้มั่นใจเลยว่าเราต้องการอะไรแล้วก็แบบไหน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีแม้กระทั่ง รอยของแผลขาวๆก็แทบจะหมดไปแล้ว
ใช่
ไม่มีเลยหาไม่เจอหาไม่เจอแต่คุณจะเห็นว่าบางที่เนี่ยจะโอ้โหเย็บ
ค่ะ
รอยเย็บอ่ะลูกขอดูที่รอยเย็บหน่อยค่อยๆหาลูกใจเย็นๆแต่ก็มันอยู่ที่เทคนิคการเย็บฝีมือการเย็บของอาจารย์ศัลยแพทย์ที่
ค่ะ ค่ะ
W เนี่ยค่ะว่าฝีมือเขาละเอียดมากๆๆๆๆจนกระทั่งที่บอกว่าเราจะแม้กระทั่งตอนที่เอาไหมออกก็จะไม่เห็นแผลอันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของหนังตานะพูดถึงเรื่องของหนังตานะ
นี่เราอยู่ในเรื่องของส่วนของตาอยู่กันนะคะใช่
ส่วนของตายังอยู่ตรงนี้ ทีนี้มาดูใต้ตามาดูใต้ตา
ค่ะ
ใต้ตา
ลูกขอดูใต้ตานิดนึงปัญหาตอนใต้ตา
ปัญหาใต้ตา
นอกนี่
ปัญหาตอนใต้ตา
อันนี้นะคะ
นี่เห็นชัดเลย
ลูกต้องคว่ำนิดนึงทำไมปัญหาตอนใต้ตาตอนนั้นคืออะไรก็คือไขมันที่อยู่ใต้ตาสองข้างเห็นไหม
ค่ะ
วิธีการทำของคุณหมอก็คือคุณหมอจะค่อยๆ กรีดตรงนี้
ใช่
นี่ตรงที่ไรขนตานี่
ขอบ
ค่ะ
ขอบขนตาเนี่ย
เลยนะ
ขอบที่ใกล้ที่สุดค่ะ
แล้วก็เอาไขมันออกเสร็จแล้วก็เย็บคือเย็บตรงไรขนตาล่างเลยใช่ป่ะตรงขอบขนตา
ค่ะ
แนวขนตา
ล่างแนวขนตาล่างนะแล้วก็ตรงบริเวณร่องเขาเรียกอะไรร่องแก้ม
ค่ะ ร่องแก้มร่องน้ำ
ร่องน้ำหมาก
ร่องแก้มตรงนี้ร่องน้ำหมากด้วย
หมากด้วยกระเปาะแก้ม
แล้วก็ปอกแก้มเพราะฉะนั้นคุณหมอจะดึง1ส่วน2ส่วนแล้วก็3ส่วนตรงนี้
ใช่ค่ะความเปลี่ยนแปลงคือชัดมากนะคะ
อันนี้ก็คือ นี่ อันนี้ร่องแก้ม
ค่ะที่มีความลึกนะคะ
เห็นไหมฮะ ร่องน้ำหมาก
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้คือตรงกระเป๋อแก้มกรอบหน้าที่มันคล้อยนี่คือรอยเย็บค่ะฝีมือของอาจารย์หมอเรานะคะ
กระเปาะแก้มกรอบหน้า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ตัวจริงนะคะและทำในห้อง
ค่ะ
OR โรงพยาบาลนะคะเฉพาะทางศัลยกรรมนะคะนี่ดูเลยดูเลยใช่
ค่ะ ความละเอียดนะคะค่ะ
แล้วมาดูตัดไหมแล้วนี่ขอดูลูกเทียบเลยลูก
iPad อยู่ใน iPad
อันนี้คือ 1 เดือนนะคะ
มันมีหลายทาง อันนี้ 1
ค่ะ
ต้องบอกว่า1เดือน
เดือน
มีแต่คนบอกแผลสวยมากๆ
1 เดือน
คุณตัดไหม 1 เดือนคุณดูนะหลายคน
เลยค่ะ
เอาคนใกล้ตัวเลยสามี
มีตัดตรงนี้ด้วยนะ
ว่าไง
สามีบอกโอ้เบบีฉันมีเมียเด็กเลย
แน่ แค่นี้ happy แล้วเนาะเรามาดูปัญหาก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาของ สูงวัยทุกคนสวเว้ยระวังลูกสวทุกคนเลยลูก
ระวัง
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนอ่ะบางคนคอไม่ย่นนะแต่ว่ามีไขมันใต้คาง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้มองด้านข้างแล้วดูแบบเฮ้ยไม่โอเค
อืม
ดูแก่พูดง่ายๆก็มาปรึกษาแล้วคุณหมอก็ตัดไปให้
ใช่
เราจะใช้ชื่อเรียกแค่ว่าตัดถุงไขมันใต้คางนะคะแต่ในความเป็นจริงของคุณหมอเราเนี่ยจะมีการเย็บล็อกกล้ามเนื้อด้านในเพื่อให้ผิวกระชับตึงนะคะ
ใช่ ค่ะ อ๋อโอเค
แล้วคราวนี้สังเกตว่าหนังเนี่ยจะค่อนข้างเหลือเยอะ ก็คือไม่ได้แค่ตัดหนังแล้วเย็บปกติ
อ่า
เราก็เย็บล็อกกล้ามเนื้อ แล้วก็ตัดหนังทิ้งเย็บเพิ่มชั้นนอกด้วย
ค่ะ คือปกติเนี่ยถ้าสมมุติเวลาเราตัดไขมันเนี่ยในที่อื่นเราไม่รู้พูดง่ายๆที่อื่นเราไม่รู้แต่สำหรับที่นี่คือนอกจากเราจะตัด ตัดตรงเนี้ยเราตัดเป็นแผลนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดู
ค่ะ
เป็นแผลนิดเดียวมันมองเห็นนิดเดียวนะแล้วเอาไขมันออกแต่เราไม่แค่เอาไขมันออกแล้วเย็บเท่านั้นนะคะเราจะเอากล้ามเนื้อแบบคือดึงกล้ามเนื้อขึ้นมาด้วย
ใช่
เพื่อให้คอเนี่ยมันดูแบบเอาพูดง่ายๆให้มันระหงขึ้นคอสาวขึ้น
คอสาว ค่ะ คอสาวคอตึง
ค่ะ
ตึงขึ้นตึงขึ้นนี่คือหลักการทำของศัลยแพทย์ในโรงพยาบาลศัลยกรรมแต่ว่าอย่างถ้าเต็มที่อื่นเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าที่นี่คือไม่มีทางห้อยมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ในอีก10 ปีเนี่ยอยู่ไปได้อีก10 ปี20 ปี
เย็บล็อกไว้เลยค่ะ
เย็บล็อกไว้เลยเพราะว่านอกจากตัดเอาไขมันออกแล้วเนี่ยยังดึงถือว่าดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยคอเห็นไหมฮะ
ไม่มี
เห็นคอเขาอะมันจะต่างกับตรงนี้มากเลย
เรียบ
เปรียบเทียบกันเลยนะคะนี่
อะลูก เนี่ยลูกอะเปรียบเทียบให้ชัดๆ
ใช่เพราะว่าหนูเป็นคนที่ซีเรียสแล้วหนูตั้งปฏิญาณไว้ว่าไม่ทำแล้วพอแล้ว
เออเออจำได้
แต่พอมาวันหนึ่ง มันไม่ได้อะหนูยังเนี่ยดูสภาพดิแล้วมันต้องอยู่อีกอาจจะต้องทำงานถึงอายุ60
เออ อืม
ปีอะ
อ่าใช่
อย่างเนี้ยหนูก็คิดว่าน่าประมาณนั้นอะแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นมันอาจจะค่อยๆไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไรใช่ไหมคะงานเราก็ยังเยอะอยู่แล้วเราก็เฮ้ยให้เกียรติคนดูนิดนึงไหม
ค่ะ อืมอืม
เพื่อให้ภาพมันดูดีแล้วก็หนูก็ดูข้อมูลนะหนูดูพี่ปุ้ยกับ
อืม
W มาตลอดว่า
อืม
ดาราลูกค้าทุกคนที่มาทำเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วส่วนพี่ปุ้ยเองเนี่ยหนูก็รู้จักมานาน
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยิ่งหลังๆก็ยิ่งสนิทกันมันก็ยิ่งแบบเนาะมันก็เราก็แบบไว้ใจกันนะพี่หนูก็ไว้ใจพี่ปุ้ยนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า ค่ะ
หนูเห็นทุกคนที่มาทำแล้วพี่แอลอัมพาบุญสิทธิ์มาทำนะเพราะพี่แอลนี่หนูก็แบบไปวิ่งขายที่ด้วยกันอยู่พักนึง
อืมอืม เออ
ก็เจอแกอยู่
เออเออเออ
ก็เห็นอยู่หน้าแกก่อนทำแล้วก็หลังทำหนูก็แบบเฮ้ยพี่แอลแบบ
เออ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 
แทบจะกลับมาเหมือนสมัยตอนผิวพม่าในตาแขวในสมัยนั้นเลยอะสวยมาก
เออใช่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 
หนูชอบมากแล้วพี่ตุ๊กพิยดาอย่างเงี้ยไปออกรายการมาหมดนี่หนูอะ
ค่ะค่ะ อืมอืม
โอ้โห แกไปแบบหน้าแบบโอ้พี่ตุ๊กหนูมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูตัดสินใจนะต้องมาทำที่
แสดงว่า
W โรงพยาบาล
ค่ะ
อืมอืม
W เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครเอาไปแอบอ้างนี่
ค่ะ
อ่าอ่า
ไม่มีนะพี่สุไม่เคยไปทำที่ไหน
ค่ะ
ไม่มีนะ
นะคะ
ทำที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะค
อันนี้เป็นมา ต้องมา
ว่า
ะ
ถ้านึกชื่อโรงพยาบาลไม่ออกหรืออะไรก็เนี่ย
ไม่ออก
ค่ะ
หน้าผู้หญิงคนนี้
ใช่
นี่ค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ
ดูกันเลยว่าการดึงหน้านะคะของทางโรงพยาบาลของเรานะคะ
ค่ะ
จะเริ่มต้นที่ส่วนละ 120,000 บาท
ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักทางเพจของทางโรงพยาบาลมาได้เลยนะ
โรงพยาบาลปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอยากให้ลูกค้าหลายๆท่านนะคะลองเข้ามาปรึกษาก่อนนะคะว่าปัญหาที่กังวลคืออะไรบ้างนะคะของคุณสุนารีนะคะทำที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ